โย่ก่อนอื่นกด follow IG กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมและในคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปที่หลายๆคน request กันเข้ามาเยอะมากๆนะคือวาด Genshin Impact หน่อยครับ อีกหนึ่งเกมเสาหลักจากค่าย mihoyo นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำคลิปเมื่อเดอะสกาวาด Honkai Impact นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้ Genshin กับ Honkai เนี่ยเขา cross กันแล้วนะครับผม คราวนี้เราจะได้เห็นตัวละครจาก Genshin เนี่ยไปโผล่ใน Honkai แล้ว และตัวที่ผมกำลังวาดอยู่ก็คือ Fischl นั่นเองนะครับ เป็นภาพที่ผมคิดว่ามันน่าจะยากที่สุดเท่าที่ผมเคยวาดมาในช่องผมแล้ว ผมกราบคนออกแบบ costume ของตัวละครตัวนี้มากครับ มันมีความเยอะอะครับ มันเยอะเยอะแบบพอดีนะ มันเยอะแล้วมันดูสวยอะแล้วมันทำให้ผมได้รู้ว่าจุดอ่อนของผมเลยเนี่ยก็คือการวาด costume ที่ซับซ้อน ยิ่ง ผ้าที่แบบมีจีบเยอะๆอย่างเงี้ย อย่างตรงปลอกแขนในภาพครับ เห็นไหมครับ คือมันเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่า มันยากมากครับการวาดจีบผ้าเนี่ยทำให้รู้เลยว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องสังเกต reference ให้แตกครับ แล้วก็ แกะโครงมันให้ได้ ซึ่งผมภูมิใจนะที่ผมวาดออกมาจนแบบมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้อะคือผมก็ไม่คิดว่าจะวาดได้เหมือนกัน แล้วยิ่งตอนตัดเส้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันมากครับผมรู้สึกว่าเส้นสวยนะ รอบนี้เส้นสวย มันมีความแบบมีรายละเอียดอะ มันมีความละเอียดของมัน คือใครที่สังเกตรูปวาดของผมที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีรายละเอียดของเสื้อผ้าที่เยอะเท่าไหร่นะ จะเป็นเน้นตรงผมเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยพอมันมีรายละเอียดเสื้อผ้าเนี่ยมันทำให้เส้นดูแบบมันดูมี dynamic ที่สวยงาม และสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในการวาดรูปก็คือไอ้เส้นปริศนานี่ฮะ คือมันจะชอบโผล่มาเวลาแบบผมมองไม่เห็น มันก็มาโผล่ทับไอ้เส้นที่เราตัดไว้อย่างแบบตั้งใจอ่ะ ทีเนี้ยพอเราตัดเส้นอย่างตั้งใจแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปลบไอ้เส้นนี้อย่างตั้งใจเหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นปัญหาสำหรับคนที่วาดรูปใน iPad เพราะว่ามือเราเนี่ยอาจจะไปสัมผัสจอในขณะที่ปากกาไม่ได้สัมผัสอ่ะ มันก็เลยเกิดการที่แบบประมวลผลว่า เราเอานิ้วแตะลงไป มันเลยกลายเป็นเส้นขึ้นมา บางทีมันจุดเล็กๆเองอ่ะ แต่กว่าจะหาเจออ่ะ โอ้โห นานมากนะครับ บางคนวาดหลาย layer ไง และในคลิปนี้หลายๆคนอาจจะสังเกตนะว่า เฮ้ย การลงสีมันแปลกไปนะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมลงสีดีขึ้นเยอะจังเลย ผมต้องบอกตามตรงเลยฮะว่าผมไม่ได้ลงเองนะครับ <laughs> รอบนี้ผมมีผู้ช่วยครับผม ก็คือครูปุ้ยนั่นเอง ขอเสียงตบมือให้ครูปุ้ยหน่อยฮะ คือเมื่อภาพมันอลังขนาดเนี้ย ผมก็อยากจะได้สีที่อลังการเช่นกัน คืออยากรู้ด้วยฮะว่าถ้าเกิดคนอื่นมาลงสีใส่ลายเส้นเราเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันมีความแบบไม่น่าจะต่างกันอะเพราะว่ามันก็แค่สีใช่ไหม แต่พอไปไปมาๆแล้วเนี่ย มันต่างกันเยอะฮะ คือรสนิยมของแต่ละคนในการลงเงาลงแสงเนี่ย มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ สังเกตครูปุ้ยลงสีเนี่ย ตรงผมจะมีความละเอียดมากนะฮะ แล้วก็ปากเนี่ยจะ ไม่เหมือนกับที่ Fatlipz ลงเลยของครูปุ้ยจะเป็นแนวแบบ realistic นิดนึง พอดูโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าออกมาดีเลยฮะ คือผมเห็นครูปุ้ยลงสีผมรู้สึกว่า โห มันอลังจริงครับผมอยากดูด skill นี้มามากเลย อยากลงสีให้ได้แบบ ให้ได้ประมาณเนี้ยอ้าวแล้วทำไมถึงไม่ให้ครูปุ้ยลงสีให้มันดูแบบดูเป็น Fatlipz ล่ะ เอาจริงๆนะทุกคนการลงสีเนี่ยไม่ต่างอะไรจากลายเส้นเลยฮะ เพราะว่านักวาดแต่ละคนเนี่ยจะมีการมองรูปทรงที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแสงกับเงาเนี่ยก็น่าจะต่างกันพอสมควร พอดูภาพเนี้ยก็จะรู้สึกเลยว่ามันค่อนข้างแปลกตาไปนะฮะ แต่แปลกตาไปในทางที่ดี และเนี่ยแหละฮะคือการทดลองที่ผมเคยอยากทำมาตลอดนะ อยากลองเอาเส้นตัวเองไปให้คนอื่นลงสีดูบ้างนะว่ามันจะเป็นยังไง พอได้ทำแล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยว่ามันก็ดีนะ มันได้รู้เทคนิคใหม่ๆของคนอื่นเขา และนี่ก็คือฟิชที่วาดโดย Fatlipz และลงสีโดยครูปุ้ยครับผม และอีกตัวละครที่อยู่ในโปรเจกต์ของการ cross ระหว่าง Genshin และ Honkai นะฮะก็คือเคอร์ชิงนั่นเองนะครับผมโหตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นลูกรักของใครๆหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ตอนที่เพื่อนๆเล่น Genshin หรือว่าเล่น Honkai เนี่ยเพื่อนๆปั้นตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยเม้นบอกกันได้นะครับ อยากรู้มากๆเลยว่าแต่ละคนแบบว่ามีลูกรักที่แบบคล้ายๆกันหรือเปล่า ของผมนี่ถ้าใน Genshin เนี่ยผมจะชอบเอมเบอร์เป็นพิเศษนะฮะเอมเบอร์นี่เป็นลูกรักผมเลยส่วนถ้า Honkai เนี่ยไรเดนเมย์ฮะ เพราะว่าถ้าฟันดาบนี่แบบมันมาก และในตอนนี้นะฮะ ก็มี Creative Contest ของ Honkai X Genshin ด้วยนะครับ และ Fatlipz เนี่ยเป็นกรรมการในหมวดของ Art and Comic นะครับ ก็อย่าลืมส่งผลงานกันมาเยอะๆนะ ส่วนหมวดอื่นๆนะฮะ Creative Video เนี่ยก็มี My Mate Nate เป็นกรรมการผู้ตัดสินครับผม และในหมวดของ Cosplay นะฮะ ก็จะเป็นคุณยูจีนเฟย์นะเป็นผู้ตัดสิน ส่วนใครที่ไม่ถนัดทั้งวาดรูป ไม่ถนัดทั้ง Cosplay ไม่ถนัดทั้ง Creative Video นะฮะ เราก็มีอีกหมวดหนึ่งให้ร่วมสนุกกันนะครับผมก็คือหมวดสตรีมเมอร์นั่นเองนะกรรมการผู้ตัดสินก็คือ Ad of TV แล้วก็ Lapis Lazuli หรือคุณเจมที่หลาย ๆ คนรู้จักนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็บอกเลยว่าตัวผมเองเป็นแฟนคลับคุณเจมอยู่แล้ว เอาเป็นว่าใครถนัดอะไรนะครับผมส่งผลงานของคุณมาร่วมประกวดกันนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 18 กรกฎาคมที่ Honkai x Genshin Contest com ใครขี้เกียจพิมพ์กดลิงก์ที่ description ได้เลยนะครับด้านล่างนะ แล้วก็มีลิงก์โหลดเกมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกม Honkai ก็ส่งผลงานมาร่วมกันนะฮะทุกคนรางวัลเนี่ยมีมูลค่ารวมกันถึง 200,000 บาทเลย และในฐานะที่ตัวผมเองเนี่ยเคยประกวดงานมาก่อน สิ่งที่มีค่าเกินกว่าเงินรางวัลเนี่ยก็คือประสบการณ์ครับผม ประสบการณ์ชีวิตความรู้สึกที่เราได้ร่วมประกวด มันให้ประสบการณ์ที่เงินซื้อไม่ได้นะฮะอยากให้ทุกคนลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นสิ่งดีๆในชีวิตที่คุณจะไม่เสียใจในภายหลังแน่นอนนะฮะเหมือนที่เฟรดดี้เมอร์คิวรีเคยกล่าวกับวงควีนไว้นะครับว่าถ้าเราตื่นขึ้นมาหลังจากคอนเสิร์ตนี้จบลงไป แล้วเราไม่ได้มีส่วนร่วม เราจะต้องเสียใจไปจนวันตายแน่นอน และหลังจากคอนเสิร์ตในวันนั้น วงควีนก็ได้กลายเป็นตำนานครับผม มันทำให้ผมนึกถึงวันที่ผมตัดสินใจประกวด มันเปลี่ยนชีวิตจริงๆครับผม เราไม่รู้หรอกฮะว่าใครจะเก่งมาจากไหน แต่เราแค่เชื่อในตัวเราฮะว่าเราเก่งพอ ถ้ามีคนบอกเราว่าชอบงานของเราเพียง1คนนะฮะ มันจะต้องมีอีก 100 1,000 10,000 100,000 1 ล้านคนที่ชอบงานของเราแต่ยังไม่เคยเห็นงานของเราครับผม เพราะฉะนั้นฮะทุกคนลุยครับ หนทางอยู่แค่ description ใต้คลิปนี่เองฮะ คลิกเข้าไปคลิกเดียวส่งได้เลยครับผม เอาละกลับมาที่เคอร์ฉิงของเรากันบ้างนะครับผม สังเกตว่าครูปุ้ยลงสีเคอร์ฉิงไปแล้วนะฮะ แล้วเห็นไหมฮะว่าพอเปลี่ยนคนลงสีแล้วเนี่ยเหมือนลายเส้นเปลี่ยนไปเลย มันทำให้ผมรู้เลยฮะว่าการลงสีมันก็คือลายเส้นอย่างหนึ่งเลย เคอร์ฉิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมวาดพังไปประมาณ 2-3 รอบเลยฮะ เพราะว่ามันยากมากในเรื่องของชุด โดยเฉพาะต้องปอกแขนนะครับ ปอกแขนมีความจีบใหญ่มาก มันจีบใหญ่จนวาดพังอะครับ แต่มันก็แก้ได้ด้วยการลองหัดวาดหลายๆครั้งนะฮะ ลองจับจุดมันให้ได้ เดี๋ยวมันก็ทำได้เองนะฮะ อะไรที่เราเคยทำไม่ได้นะครับ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ฝึกแบบถูกต้องนะฮะ มันก็จะทำได้เอง หลักการนี้ใช้ได้ทุกกิจกรรมนะฮะ ไม่ว่าจะวาดรูปเล่นสเก็ต เต้น ร้องเพลงนะฮะ ฝึกบ่อยๆครับผม มันทำได้อยู่แล้วแหละ และนี่ก็คือเคอร์ฉิงจากการวาดของ Fatlipz และลงสีโดยครูปุ้ยนะฮะ เรียกได้ว่าแปลกใหม่มากๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะฮะ กิจกรรม Honkai x Genshin นะครับ มันคือการรวมกันของ 2 เกมที่ยิ่งใหญ่มากๆของ mihoyo เรียกได้ว่าเป็นเสาหลักเลยก็ว่าได้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ